มาเอามาให้พ่อมา ไปครับมาไม่เร็ว มาครับมา ฮึบมาทางนี้เร็วมาเอามาให้พ่อเร็วมาเร็วมาเร็ววันนี้เราจะมาฝึกให้น้องหัดคาบของ อันนี้คือน้องยังไม่เคยคาบอะไรเป็นเลยนะทุกคน เราก็เลยนี่ทำ อุปกรณ์
<laughs> อุปกรณ์ของล่อใช่ไหม
ใช่
อะไรอยู่ข้างใน
เป็นปลา
ปลาแห้ง
แห้งปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียว
นี่ทุกคนนี่มันก็จะส่งกลิ่นหอมๆ
ยั่วยวน
คือว่าเราจะฝึกให้น้องหัดคาบของ ถ้าเราไม่ใส่อันนี้เข้าไปคือน้องจะไม่คาบมาเลย
มันไม่มีอะไรดึงดูดหลอกล่อใช่ไหม
นี่แล้วเราก็ทำการเจาะรูเอาไว้อย่างนี้นะทุกคน
เรียบร้อยโอ้
ให้แบบว่าส่งกลิ่นนี่อ่ะ น้ำมนต์
หอมเลยทีเดียว
อ่ะนี่อ่ะคาบไว้ นี่ คาบไว้ เดี๋ยวเราจะลองให้น้ำมนต์ ไปคาบมาดูนะแล้วถ้าเราเฟี้ยงนะมา อ่ะน้ำมนต์ ไหน นี่ เดี๋ยวเองลองไปคาบมาให้พ่อนะหรือว่าลองไปคาบมานะ ไป ทางไหน หาเจอไหม หาเจอไหม
เงี้ยว
เอาใหม่เอาใหม่ มา เดี๋ยวลองใหม่ นี่ดมก่อนดม อันนี้คือเราจะคอยหัดฝึกสอนน้อง นี่ มาไหน ไปเดี๋ยวไปคาบมาไหมนะนี่ดู ฮึบ ไปคาบมา ไปเร็ว มาคาบมา คาบมา คาบมาเร็ว คาบมา เฮ้ยเองยังมาไม่ถึง
อ้าว มาไม่ถึงที่
มาไม่ถึงพี่เอาไหมเอาไหมนโมได้ไหม ว่าเราจะฝึกน้องได้ไหมทุกคนแต่คือเขาก็มีเริ่มคาบมาแล้ว
นิดนึง
นิดนึงขอมือก่อนมือสองมือขอสองมือ
นี
ขอสอ่งมือเอาไป น้ำมนต์ขอมือเร็วน้ำมนต์ขอมือ ไหนขอมือก่อนเร็วมืออ่ะ ต้องมีการติดเครื่องก่อน
ใช่
มาเร็วน้ำมนต์มาเอามาให้พ่อเร็วมาไหนเอามาให้พ่อเร็ว <laughs> มาเอามาให้พ่อเร็วมา น้ำมนต์มา เร็ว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  เร็วมาเอามาให้พ่อมา ไหน มาไหนมาไหน มาให้พ่อมาแล้วเดี๋ยวไปคาบใหม่ มา โอเค อ่ะนี่มา ไปคาบมาใหม่ไปน้ำมนต์ไปคาบมาใหม่เร็ว มาคาบมา ฮึบมาทางนี้เร็วมาเอามาให้พ่อเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วเร็วเร็วโอ้ยมันก็เก่งเกิน เก่งไหม <laughs> เก่งมาก